สวัสดีค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบทับยี่สิบ จ้า ครับผม ตาเรียก เรียกชื่อเดิมเลยนะ ชื่อ ตั้งแต่เกิดอะ อยากรู้ไหมชื่ออะไรอะ ชื่อออสค่ะชื่อเดิมนะ ออสโอภาสเนี่ยออสออสโอภาส ชื่อแบบเหมือนผู้ชายไงโอ๊ยไม่เอาชื่อเหมือนผู้ชายอย่างเงี้ย เด็ดขาดมากค่ะ ไปดื่มก็ไม่ได้ เพราะถ้าดื่มแล้วก็คือบุคคลนี้ก็คือแบบออกอาการเจ้าชู้ไงแล้วก็คือแบบคำสั่งเด็ดขาด จาก ไม่ใช่เบื้องบนค่ะจากนี่ค่ะ ห้ามดื่มโอ้โหแล้วสั่งไม่ให้ดื่มด้วยนะเด็ดขาดเลยนะ ห้ามดื่มเด็ดขาด ไม่งั้นคือ โอ้โห ยาแรงนะยาเขาแรงจริงด้วย เป็นไงคะคุณเจอยาแรงโอ้โหเป็นไงล่ะ The Temperance กับ The Temperance สิวะ The Temperance นี่ก็คือแบบ เจ้าชู้อ่ะ แล้วดูถ้วยสองใบ ยกย้ายถ่ายเทเป็นไงล่ะ เนี่ย ดาบไปเริ่มเลยอ่ะ เอาไงล่ะ เจอของจริงอ่ะ หงอยไหมล่ะพ่อ แล้วไงอันนี้ดาบเล็กไงสองดาบใช่ปะ ที่แบบอ่า กลางแต่เอาชนะ อ่าอดีต อดีตแฟนใช่ปะ ตอนนี้แหละคะ ไม่ต้องไม่ต้องทำหน้าค่ะ โชว์แค่พลังงานดาบค่ะแค่ยื่นมือกันนะคะกับดาบกันนะคะเอาสิ มาดิ ยาแรงค่ะ อืมนั่นแหละ Temperance กับ Temperance เนี่ยจ้อยง่อยเลย ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะคุณ Temperance ไอบ่ได้เยอะเย้ยนะคะคือว่า คุณกระทำตัวเองนะคะคุณ Temperance โอ้เตรียมตัดปีกเลยด้วยเฮ้ย ไม่ตัดปีกอะตัดหมดเลยอะตัดทั้งปีกตัดทั้งอันนู้นด้วยอะอันเดียวตัวเดียวตุ้นด้วย นี่ไง คือไม่ให้ไปไหนได้อะตัดเลยอะ คือบุคคลนี้เหรอคะ นั่นแหละโอ้ เด็ดขาดมากค่ะแม่ โหดว่ะเฮ้ย แรงอะโหด หึงโหดหึงน่ากลัว อันนี้เขาขั้นแบบโรคจิตอ่อนๆนะเนี่ยไม่อ่อนอะเยอะเลยนะเนี่ย โอ้ยน่ากลัวว่ะ เรื่องในไพ่นะคะไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นเด้อ เรื่องในไพ่นะคะคุณพี่ค่ะ It is a story of the tarot card ครับผมแต่ว่ามันเป็น ความจริงของบนโลกใบนี้เนาะสิ่งที่เรา บาง บางผู้คนที่เกิดขึ้นจริงๆอะเนาะ อืมแบบว่ามีสิ่งที่แบบ สดใสร่าเริงอะไรเงี้ยนั่งดูแบบเด็กๆเขาเล่นกันเตะฟุตบอลอะไรเงี้ยสนุกสนานอะไรเงี้ย กับคนเดิมอะไรเงี้ยใช่ไหมกับอีกพลังงานหนึ่งอะไรเงี้ยแต่พอวันหนึ่งมามาเจอรักใหม่อะไรเงี้ยคิดว่าแบบเขาหวานแหววอะไรเงี้ย ทำให้แบบหลงแล้วก็แบบพอสุดท้ายแล้วก็ โชว์ตัวตนที่แท้จริงแบบว่าเป็น นางยักษ์ <coughs> เออนั่นแหละอยู่ข้างในเลยนางมารร้ายอะไรก็ว่าไปโอ้ยเรื่องไหนทักทายไพ่เด้อไปเด้อ แล้วก็ จากที่เคย ยืนดูเด็ก ผู้คนเตะฟุตบอลกันแบบนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ยิ้มสนุกสนานแต่กับคนนี้มองคุณยิ้มแล้วแบบหึงแล้วก็ดึงหูแล้วยิ้มให้ใครมองอะไรยิ้มให้ใครอะไรเงี้ยกลับบ้านเดี๋ยวนี้ จบอวสานเปรียบเทียบนะเออนั่นน่ะ อืม เห็นไหม อยู่กับ คนนี้ดีๆแล้วไม่ชอบแบบดูเด็กๆดูสาวๆเตะฟุตบอลอะไรเงี้ยไหม สบายๆไม่ชอบ นี่แหละเป็นคนดีเกินก็ เป็นไม่มีใครชอบเนาะ อันนี้ควรจะดีใจหรือจะเสียใจดีคะท่าน บอกบอกกันหน่อยเนี่ย <laughs> มันดูเหมือนจะดูดีนะแต่แต่พอมัน เออ ไม่น่าจะดีใจนะ เออ โอ้ย อะไรก็แล้วแต่ อะไรครับผม เราไม่รู้หรอกสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราอะคืออะไรที่จะเกิดขึ้น หรือบางทีแค่แบบคิดว่าเฮ้ยแอบทำอะไรเงี้ยแต่เผอิญมัน มันพลาดท้องอะไรเงี้ยเนาะ เลยคิดว่าไม่ท้องเราใส่ถุงยางอะไรเนาะใช่ไหม โอ้ยเข็มมีเยอะแยะเจาะสิคะ เขาตั้งใจจะเอาอะ ใส่แบบเฮ้ยใส่ถุงด้วยอะไรเงี้ย อืมอยู่ใกล้ๆนะจะจะบิดสักทีหนึ่งอะ สุดท้ายก็ ก็ต้องฟ้าดินต้องยอมจำนนให้คุณเพราะว่า คือ คุณไม่ตื่นรู้ สิ่งนี้ก็ได้ตื่นรู้แล้วก็เป็นบทเรียน ทำให้คุณโตขึ้น แล้วก็ถ้าเราอายุเยอะแล้วเนาะ จ้า ก็คือเวลาจะมานั่งกินเบียร์กินอะไรเนี่ยทั้งที่แบบเออจะใกล้เกษียณแล้วนี่หว่า อีกปีสองปีอะไรเงี้ยแทนที่จะเกษียณมานั่งกินเบียร์สบายๆมีลูกซะงั้น ก็แปลกนะ มีลูกทั้งนั้นแบบคือบางทีเขาอยู่กับทำไมเขาอยู่กับคนเดิมแล้วเขาไม่มีอ่ะ อืม เขาเรียกว่าเออ ผู้หญิงคนนั้นก็เป็นบุญของเราเนาะเพราะว่า เด็กนะไม่ใช่ว่าจะมาเกิดได้ง่ายๆนะแบบ ต้องแบบ ดวงเขาสัมพันธ์ กับบุคคลนั้นนะเขาถึงจะมาเกิดได้ถ้าดวงไม่ไม่สัมพันธ์ก็อาจจะ มาอาศัยได้แค่แบบอยู่ในท้องเขาแค่แป๊บเดียวแล้วก็หลุดไปอะไรเงี้ย หรือ ไม่รู้ อืมนั่นแหละ อะไรก็บ่แน่บ่นอนคุณคิดว่าเอ๊ะทำไมอยู่กับคนเดิมไม่ท้องทำไมกับคนนี้ทำไมท้อง ฟ้า ท่านบอกว่า คือกงล้อแห่งโชคชะตาที่เจ้าจะได้เรียนรู้และตื่นรู้ในการกระทำให้เจ้าตื่นรู้นั้น จากเมื่อก่อนที่เจ้าสนุกสนานได้นั่งดื่มเบียร์อยู่กับเพื่อนสนุกสนานเฮฮา ตอนนี้ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไป จากขวดเบียร์กระป๋องเบียร์ก็จะเป็นขวดนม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  เพื่อให้คุณตื่นรู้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  จากที่เห็นสาวๆหอมๆกลิ่นน้ำหอมต่อไปนี้คุณก็จะได้กลิ่นผ้าอ้อมอ้อมขี้ขี้ผ้าอ้อมลูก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  โอ้ย บอกเกี่ยวเด้อไอ้คอยว่า นำบักอันนี้ บอกเกี่ยวนำเจ้าเด้อสวัสดีครับ